โอ้ กราบสอง กราบสุดท้ายแล้วนะตัวเอง กราบสุดท้ายแล้วนะ เดี๋ยวเช่ากุฏิให้อยู่ กราบสาม โอ้ย
อย่าเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งออก
มึงทำ ไม่มีอะไรมากอยากบอกว่ารักจุงเบย โอ้ย
เอ้ย
หลวงพ่อเป็นอะไรล่ะครับ
เออ
สงสัยหลวงฤทธิ์ถามหา
ลิที่ลง
ฤทธิ์ดวงกูเนี่ย
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
เต็มที่
มาโยงมาโยง สูงเท่ามาเยงพระมาเองเขาเรียกว่าพระตะกะ
ยังไม่ได้แดกของมันเลย
มาโยงมาโยงสูงเท่ามะยางไม้หักขวางทางตีหัวพระ เรียบร้อยแล้วครับหลวงพ่ออาราธนาเรียบร้อย
เดี๋ยวอาตมาก็จะตั้งนะโมนะ
เอากระโถนไหมครับ
ไม่เป็นไรเกินแล้ว
กระโถนนั่นเหรอ
ก็ แหมเล่นอย่างนี้นึกถึงปู่เลย110 ปีไม่ตาย
จริงเหรอเพราะเล่นแบบนี้หรือเปล่า
เปล่าเขาไม่กวนส้นตีนเหมือนมึง ชีวิตยังมีค่าอย่าซ่ากับเด็กชะอำนะมึง ไงร่างกายต้องการยาแดงเหรอ
ผมก็กลัวหน้าเขียวเหมือนกัน
สวดเธอ โยม ปล่อยวางปล่อยวาง อย่าไปยุ่งกับเขา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
หลวงพี่ครับ เจอแล้ว
ของอาตมานะโมพวงอ่ะท่าน
สามพอ
อ๋องั้นสัพพีเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวไงอันก็คุยกันก่อนเลย
เอาทำไมล่ะทำไมหลวงพ่อ
งานเนี่ยใส่ซองสักเท่าไหร่อะ
อะไรนะ
ใส่ซองเท่าไหร่
พูดถึงซองแล้วเหรอผมว่าจะถวายรวมทีเดียวเลยสัก 2,000 เท่าไหร่ 2,000 พอไหม 2,000 เหรอ 2,000 ครับหลวงพ่อ
โอ้ 2,000 วัดนี้งกที่หายเลย
อะไรนะ
เปล่าบอกงกโอ้ยบอกทำไม